ช่วยจัดการอะไรก็ได้เลยนะ อ่าเปิดหมดเลย เซตเตียงอย่างเงี้ยเสร็จไปแล้วหนึ่งชั้น ใช่ครับตัวลงตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยแพทย์จะมาจากสองโรงพยาบาล ในพยาบาลเนี่ยถ้าดูไซส์นี้แล้วน่าจะห้าคนขึ้นไปผ่านกลุ่มไลน์ทุกคนจะต้องถูกวัดไข้ถูกวัดออกไม่ว่าจะเป็นพุทธมณฑลหรือสัมพานอะไรเงี้ย ที่เนี่ยรับให้ของท่านทางอบจมาสามล้านสี่ ในการจัดตั้ง เพราะว่าจะมีโซนโซนสองถ้าเขานอนบนเตียงอย่าง
ติดตามข่าวทุกๆวันแล้วเห็นตัวเลข ที่ คนติดเชื้อหรือว่าคนที่รอผู้ป่วยรอเตียงเพิ่มมากขึ้นเราเราก็รู้สึกว่า เราอยากจะช่วยทำอะไรให้สังคมบ้างอะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะยิ่งแบบพอไปเจอข่าวที่แบบ มีน้อง เด็กที่อายุประมาณสักสี่ขวบอะไรเงี้ยครับที่ต้องรอเตียง แต่ว่าไม่มีที่อยู่ต้องออกมารออยู่ข้างถนนนะฮะซึ่งมัน จุดประเด็นที่ว่า อาอายุเท่ากับลูกผมเลย <laughs> ก็เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นลูกเราอะไรเงี้ยครับเราแล้วเราแล้วเราจะทำยังไงอะไรอย่างนี้ได้บ้างอะไรเงี้ยครับก็ เราก็เลยกลับมามองดูตัวเองว่าอ่าของผมโดยปกติเป็นอ่าเป็นมีโรงงานมีพนักงานอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะครับ แล้วก็ยังพอมีกำลังที่ยังพอแบบน่าจะช่วยเหลือได้ก็เลยเริ่มไปติดต่อเริ่มต้นเลยไปติดต่อที่เทศบาลก่อนว่าอ่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับก็จะมีทำโครงการร่วมกับเทศบาล แล้วประจวบเหมาะกับทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับซึ่งผมอยู่ในกลุ่มไลน์ของสาธารณสุขอยู่ละ ทางสาธารณสุขต้องมีโครงการที่จะทำเกี่ยวกับโรงพยาบาลสนามเพิ่มแห่งที่ห้าอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ว่าด้วยจริงๆก็จะอาจจะติดขัดด้วยเรื่องของงบประมาณและ ความล่าช้าต่างๆหรือกำลังคนนะครับซึ่งซึ่งเข้าใจเข้าใจได้นะครับว่าตอนนี้เพราะด้วยสถานการณ์ค่อนข้างจะหนัก บุคลากรเนี่ยฮะเขาทุกท่านเนี่ยทำเต็มที่อยู่แล้ว เราก็เลย ผมก็เลยลองโทรไปหาหาท่านนะครับแล้วก็ ก็ก็ทราบถึงปัญหาว่ามีอะไรบ้างผมก็เลยอ่ะ เพื่อผมก็เลยมองว่า ถ้าถ้าผมได้ช่วยได้สามารถมีอะไรเข้าไปช่วยได้แล้วเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็เรื่องงบประมาณต่างๆเนี่ยครับก็เลยทางสาธารณสุขก็เลยยินดีก็เลยรับ เกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมาครับผมแล้วก็ เวลาที่เซตสนามก็จะเอาทีมพนักงานจากที่โรงงานมาช่วยกันทำ เซต มาวันละประมาณ ห้าสิบ คนครับผม ครับผมก็จะมาทำ ทำทำตั้งแต่ ประกอบขนของประกอบทำความสะอาดปูผ้าปู จัด วาง ออแกไนซ์ต่างๆอะไรเงี้ยครับผมครับพอดีนายอำเภอพุทธมณฑลนะครับก็พอดีส่งมีโครงการที่จะทำเป็น Community Isolation นะครับตอนนี้ กำลังทางผมเองก็จะได้ร่วมร่วมร่วมกับเทศบาลคลองโยงกำลังจะทำเป็น Community Isolation ซึ่ง มีกำหนดการน่าจะเปิดประมาณวันอังคารนะครับประมาณร้อยเตียง ครับผมเรื่องเอ่อถ้าสมมติใครสามารถพอช่วย ช่วยในการที่จะแบบช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะรบกวนถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงก็ลงมาช่วยกันไม่ว่าจะกำลังทรัพย์กำลังแรงเพราะตอนนี้สังคมเราตอนนี้กำลัง ค่อนข้างที่จะขาดแคลนอย่างอย่างมากอะ
ใช่ใช่ใช่ห้องน้ำ ใช่ใช่